สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกับช่องต้องรอดbushcraftนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องที่อยากจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันก็คือเจ้าแท่งแม็กนีเซียมนี่แหละครับสำหรับคนที่เคยใช้แล้วก็มีประสบการณ์แล้ว อันนี้ ก็เป็นเรื่องที่ท่านน่าจะเข้าใจว่าหลักการใช้แท่งแม็กนีเซียมนั้นเป็นยังไง แต่สำหรับใครที่ไม่เคยใช้แท่งแม็กนีเซียมเลยนะครับ ก็ลองฟังดูครับ ผมมีทริคมีเทคนิค ปกติแท่งแมกนีเซียมแท่งใหม่เนี่ยเวลาเราซื้อมาเนี่ยที่ผิวเขานะครับจะผ่านการเคลือบ ผิวมาก่อนนะครับ เราต้องขูดไอ้เคลือบผิวตรงนั้นออกก่อนครับ ให้มีลักษณะเป็น เนื้อสีขาวแบบโลหะนะครับ อย่างนั้นน่ะมันก็จะทำให้สามารถจุดติดไฟได้ง่ายนะครับ สามารถขูดสะเก็ดไฟออกไปได้ง่ายนะครับ ส่วนเหล็กที่ให้มากับตัวแท่งแมกนีเซียมนั้น เราจะใช้ก็ได้ครับ จะไม่ใช้ก็ได้ เราจะใช้มีดแทนก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละท่าน สำคัญคือจุดและให้ประกายไฟไปติดเชื้อไฟให้ได้นะครับ การจุดให้เกิดประกายไฟนั้นมันไม่ใช่เรื่องยากครับ แต่การจะทำให้จุดแล้วไปติดเชื้อไฟแล้วเชื้อไฟลุกเป็นเปลวไฟนั้น อันนี้เราต้องเข้าใจในเรื่องของเชื้อครับ สิ่งที่ผมใช้เสมอนะครับ แล้วก็ยกตัวอย่างอย่างแรกที่ง่ายที่สุดก็คือสำลีครับ แต่สำลีเนี่ยเวลาเราจุดด้วยแท่งแมกนีเซียมแล้วมันจะเผาไหม้ตัวมันเองไวมากนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาวิธีการชะลอเปลวไฟของสำลีให้ได้นะครับ การชะลอเปลวไฟของสำลีให้ได้นั้นก็ใช้ เจ้านี่ครับ พระเอกเลย วัสลีนนะครับ เราใช้วัสลีนเนี่ยคลุกกับสำลีขาวของเรานะครับ เมื่อเราคลุกกับสำลีขาวแล้วเนี่ยให้มีเนื้อวัสลีนอยู่ในสำลีแล้วเนี่ย มันก็สามารถที่จะช่วย การเผาไหม้ให้ช้าขึ้นครับ เมื่อเราได้สำลีที่ชุบกับวัสลีนเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือในเรื่องของเชื้อไฟอื่นๆ ที่จะมารับเปลวไฟจากสำลีนั่นนะฮะ ในพื้นที่นี้ผมเจอต้นเตยป่านะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นองค์ความรู้อีกอย่างหนึ่ง โคนของใบเตยป่าเนี่ยให้ไฟที่ดีมากครับ เมื่อติดไฟนะฮะ ลักษณะของต้นเตยป่าเป็นอย่างนี้ครับ เพื่อนๆก็คงจะเคยเห็น และเมื่อเราจุดไฟ จากแท่งแมกนีเซียมไปติดสำลีแล้วเราจะเห็นว่าสำลีที่ชุบวัสลีนมันจะให้เปลวไฟที่ยังติดอยู่นานนะครับ และถ้าเรามีไม้เกี้ยไปช่วยด้วย มันก็จะรับไฟจากสำลีที่ติดไฟเนี่ย เมื่อไม้เกี้ยติดไฟแล้วนะครับ ไม้เกี้ยก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะนำเอาเชื้อไฟอื่นๆ มาสุมให้กองไฟเราสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ วันนี้ผมทำงานในป่าค่อนข้างที่จะเหนื่อย จึงอยากกินกาแฟนะครับ ก็เลยตั้งใจต้มน้ำเพื่อที่จะกินกาแฟในป่านะครับ แน่นอนครับกองไฟเป็นสิ่งที่สำคัญในการที่ใช้ปรุงอาหารหรือว่าต้มน้ำในป่า และแล้วผมก็ได้กิน กาแฟสมใจนะครับ เพราะฉะนั้นการจุดไฟโดยใช้อุปกรณ์ชนิดต่างๆนะครับ แน่นอนเราต้องฝึกเราต้องทำความเข้าใจครับ แท่งแม็กนีเซียมเองก็เช่นกัน เราก็ต้องฝึกต้องทำความเข้าใจ สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความรู้เกี่ยวกับเชื้อไฟครับ มีอะไรไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ เขียนสอบถามกันเข้ามาได้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ